สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชพร้อมเสิร์ฟความบันเทิงส่งตรงถึงมือคุณ วันนี้ถึงคิวของเงาใจในเพลิงพรหม EP 7 มาดูกันนะคะว่า ธนวัฒน์จะยอมทำตามคำขอของจิรนันท์เกี่ยวกับการที่ณชยดาจะขอเลื่อนการทำโปรเจกต์นี้ออกไปก่อนหรือไม่ เขาจะมีปฏิกิริยาเช่นไร ติดตามหาคำตอบได้จากคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง เพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามผลงานของนุช นุชฝากติดตามเรื่องอื่นๆของนุชด้วยนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนิยายนี้ได้เลยค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟัง เงาใจในเพลิงพรหม EP 7 พร้อมกันได้เลยค่ะ สายวันต่อมา พัชชาพร้อมลูกชายเดินทางมาที่โรงพยาบาล เพื่อมารับณชยาดาและยานิสากลับบ้าน ทันทีที่เปิดประตูห้องพ่อหนุ่มน้อยก็รีบวิ่งเข้าไปหาน้องสาวถึงเตียงคนไข้ เป็นไงบ้างยานิน หายดีแล้วค่ะ หมอให้ยานินกลับบ้านได้แล้วนะพี่ซัน พี่ถึงได้มารับยานินกลับบ้านไง น้องซันเกเรไม่ยอมไปโรงเรียน เอาแต่ร่ำร้องว่าจะมาหายานิน พี่ทนเสียงรบเร้าไม่ไหว ก็เลยต้องพามาด้วย ในขณะที่เด็กๆกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นณชยาดาก็สบโอกาสที่จะคุยกับพี่สาวตามลำพัง ดามีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่พัฒน์ค่ะ มีเรื่องอะไรก็ว่ามาได้เลย ดาว่าจะพาลูกกลับบ้านดานะคะพี่พัฒน์ แต่ดาต้องกลับไปทำงานไม่ใช่หรอ แล้วใครจะดูแลยานินตอนที่ดาไม่อยู่ ดาอยากเลื่อนการทำโปรเจกต์นี้ออกไปก่อน รอจนกว่ายานินจะปิดเทอม ดาจะได้พาลูกไปอยู่ที่นั่นด้วย แน่ใจแล้วเหรอดา แน่ใจค่ะ แต่ดาอยากพาน้องซันไปด้วย ยานินจะได้มีเพื่อน จะเป็นไรไหมคะพี่พัฒน์ถ้าดาจะขอพาน้องซันไปด้วย พัชชานิ่งไป ถ้าเธอยอมทำตามคำขอของน้องสาว นั่นหมายความว่าเธอกับลูกจะต้องแยกกันอยู่ หลังจากไตร่ตรองชั่วครู่ หญิงสาวก็ตัดสินใจที่จะทำตามคำร้องขอของณชยดา ได้สิ ซันจะได้คอยดูแลน้อง ยานินจะได้มีเพื่อนแก้เหงาเวลาที่ดาต้องทำงาน แล้วพี่วุฒิจะยอมเหรอคะ บางทีดาอาจจะต้องทำงานอยู่ที่นั่นนานเป็นเดือน เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง พี่จะพูดกับเขาเอง รับรองว่าไม่มีปัญหา เขาต้องยอมแน่ ขอโทษนะคะพี่พัฒน์ที่ดาทำในสิ่งที่ทำให้พี่ลำบากใจ ไม่เป็นไร ถ้าพี่คิดถึงลูกก็จะชวนวุฒิไปเยี่ยมดากับเด็กๆที่ไร่ จะได้ถือโอกาสพาซันกับยานินไปเที่ยวด้วย บางทีพี่อาจจะได้ไปหาดาที่นั่นบ่อยๆ วุฒิจะได้พักผ่อนจริงจังก็งานนี้แหละ แต่ดาไม่รู้ว่าทางโน้นเขาจะยอมทำตามคำขอของดาไหมนะคะ ก็ให้คุณจี๊ดช่วยพูดกับเขาสิ พี่ว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ ดาก็ว่าจะให้พี่จี๊ดคุยกับเขาเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ โทรหาคุณจี๊ดตอนนี้เลยสิ เราจะได้ตัดสินใจถูกว่าควรจะพายานินไปพักบ้านใคร ณชยาดารีบโทรศัพท์ไปหาจิรนันท์อีกฝ่ายกำลังประชุมอยู่ แต่ก็ยังปลีกตัวออกมาคุยกับเธอ มีเรื่องอะไรจะคุยกับพี่ก็พูดมาได้เลย ดาอยากเลื่อนการทำโปรเจกต์นี้ออกไปก่อนค่ะ ทำไมล่ะ มีปัญหาอะไร ตอนนี้อยู่ที่ไหน ดาอยู่กับยานินที่โรงพยาบาล เกิดอะไรขึ้นกับยานิน จิรนันท์เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตกใจ แพ้อาหารค่ะ ทางโรงเรียนก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก ดาอยากจะเลื่อนการเดินทางไปทำงานที่ไร่ธนวัฒน์ออกไปก่อน รอจนกว่าลูกจะปิดเทอม ดาอยากพายานินกับน้องซันเดินทางไปที่นั่นด้วย พี่จี๊ดช่วยพูดเรื่องนี้กับคุณธนวัฒน์ให้ดาหน่อยได้ไหมคะ ได้สิไม่มีปัญหา พี่จะเป็นคนคุยเรื่องนี้กับคุณธนวัฒน์แทนเราเอง ว่าแต่จะเลื่อนออกไปนานแค่ไหน ประมาณ3 อาทิตย์ค่ะ เด็กๆปิดเทอมเมื่อไหร่ ดาจะรีบพาพวกเขากลับขึ้นไปทำงานที่ไร่ทันที โอเค พี่ประชุมเสร็จเมื่อไหร่ จะโทรไปคุยเรื่องนี้กับคุณธนวัฒน์ให้ ถ้าได้เรื่องยังไงจะรีบติดต่อกลับไปนะ ขอบคุณค่ะพี่จี๊ด สรุปว่าไง พัชชาเอ่ยถามทันทีที่ณชยาดาวางสาย พี่จี๊ดรับปากว่าจะเป็นคนคุยเรื่องนี้กับเขาเอง ถ้าได้รับคำตอบแล้วจะรีบโทรกลับมาบอกเราค่ะ แม่ครับซันกับน้องกลับบ้านได้หรือยัง ได้แล้วครับ แต่น้องจะกลับไปกับณดานะครับ ไม่ได้กลับบ้านเรา ทำไมล่ะครับซันอยากว่ายน้ำกับน้องที่บ้านของเรา เอาเป็นว่าณดาจะพายานินไปว่ายน้ำกับซันที่บ้านก่อนแล้วเย็นๆค่อยกลับดีไหม ดีครับ ตามใจเจ้าตัวแสบอีกจนได้ ดาจะได้กลับไปเอาเสื้อผ้าของยานินกลับบ้านด้วยไงคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ออกเดินทางกันเถอะ ไปเด็กๆ กลับบ้านกัน ในขณะที่ธนวัฒน์กำลังนั่งดื่มกาแฟกับน้องชายหลังอาหารมื้อค่ำ โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้น เขาเหลือบสายตาไปมอง เมื่อเห็นว่าเป็นใครก็หยิบมากดรับสายทันที สวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์ จี้โทรมารบกวนเวลาของคุณหรือเปล่าคะ มีอะไรก็พูดมา จี้จะขอปรึกษาเรื่องของยาดาค่ะ มีปัญหาอะไรอีก จะเป็นไปได้ไหมคะ ที่จะเลื่อนโปรเจกต์นี้ออกไปก่อน เหตุผล ยาดาอยากจะพาลูกสาวและหลานชายเดินทางไปที่ไร่ของคุณธนวัฒน์ด้วย ก็เลยอยากจะขอเลื่อนการทำโปรเจกต์นี้ออกไปจนกว่าเด็กๆจะปิดเทอมค่ะ แล้วเมื่อไหร่โรงเรียนจะปิด อีก3 อาทิตย์ค่ะ ตกลงผมให้ตามที่ขอ เขาจะได้ไม่ใช้ลูกมาเป็นข้ออ้างในการหยุดงานอีก แต่หวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะอ้างโน่นอ้างนี่เพื่อทำให้โปรเจกต์ล่าช้าออกไปโดยไม่จำเป็น คงไม่แล้วล่ะค่ะ ที่ยาดาปฏิเสธโปรเจกต์นี้ตั้งแต่แรก ก็เพราะเป็นห่วงยานินค่ะ ถ้าคุณธนวัฒน์ยอมให้เธอพาเด็กๆไปที่ไร่ได้ จี๊ดคิดว่ายาดาคงจะทำโปรเจกต์นี้ได้อย่างสบายใจ บอกเขาแล้วกันว่าพร้อมจะเดินทางมาที่ไร่นี้เมื่อไหร่ให้โทรมาแจ้งด้วย ได้ค่ะ อีกอย่างผมอยากได้ประวัติของณชยาดา ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ผมด้วยนะคะคุณจี๊ด ไม่มีปัญหาค่ะ จี๊ดจะรีบจัดส่งไว้ให้ตามความต้องการ ขอบคุณ คุณจี๊ดโทรมาทำไมครับ ธนกฤษเอ่ยถามด้วยความสงสัย หลังจากพี่ชายวางสายโทรศัพท์ โทรมาบอกว่าณชยาดาขอเลื่อนการทำโปรเจกต์ออกไปอีก3 อาทิตย์ เพื่อรอให้เด็กๆปิดเทอม เธอจะพาเด็กๆมาพักที่นี่ด้วยเหรอครับ ใช่ ลูกสาวกับหลานชาย นายช่วยเป็นธุระจัดหาคนมาตกแต่งห้องสำหรับเด็ก2 คนนี้แทนพี่ด้วยนะพอล เอาห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้องของพี่ก็ได้ ไม่รอถามคุณยาดาก่อนเหรอครับ ผมคิดว่าเธออาจจะอยากให้เด็กๆพักอยู่ห้องเดียวกับเธอ ไม่จำเป็น น้ำเสียงของธนวัฒน์ห้วนสั้น ผมจะจัดการเรื่องนี้เองครับ ขอบใจ ไร่ธนวัฒน์มีแขกมาเยือนในเช้าวันต่อมามิใช่ใครที่ไหน แต่เป็นวันวรุณ คู่มั่นของธนวัฒน์ เธอมาที่นี่เพราะได้รับรายงานเกี่ยวกับนักเขียนคนใหม่ที่ได้รับสิทธิพิเศษให้พักอยู่บนเรือนใหญ่ จึงอยากจะมาดูหน้านักเขียนคนดังกล่าว พร้อมหาสาเหตุว่าอะไรทำให้เธอได้รับสิทธิพิเศษเหนือนักเขียนคนที่ผ่านๆมา หญิงสาวเดินตรงเข้าไปที่ห้องอาหาร ลมอะไรหอบเธอมาที่นี่ ธนกฤษเอ่ยถามเมื่อเห็นวันวรุณเดินเข้ามานั่งที่โต๊ะอาหาร ก็ลมแห่งความคิดถึงยังไงล่ะคะ แน่ใจนะว่ามาเพราะความคิดถึงจริงๆ ไม่ได้มาเพื่อจับผิดใคร มีใครทำความผิดอะไรไว้อย่างนั้นเหรอคะ ธนกิจยักไหล่ก่อนตอบ ไม่มี ในเมื่อไม่มีเรื่องอะไรที่วันจะต้องจับผิด ก็ไม่ต้องร้อนตัวเหมือนวัวสันหลังว่ะ เธอว่าใคร ธนกฤษเน้นเสียงถาม แค่พูดขึ้นมาลอยๆ จันทารีบเอ่ยถาม เมื่อเห็นว่าการปะทะฝีปากของสองหนุ่มสาวทำท่าจะลุกลามบานปลาย คู่นี้เจอกันทีไรเป็นต้องทะเลาะกันทุกครั้งไป คุณวันจะรับมื้อเช้าด้วยไหมคะ ก็ดีค่ะ พี่จะไม่ลงมาอีกเหรอคะพระจันทร์ หญิงสาวเอ่ยถาม เมื่อมองไม่เห็นชายหนุ่มที่เธอหมายปอง ยังค่ะ ขณะที่ตอบคำถาม จันทาได้สั่งให้เด็กยกข้าวต้มทะเลร้อนๆมาเสิร์ฟให้วันวรุณ ธนวัฒน์เดินเข้ามาในห้องอาหารหลังจากนั้นไม่นาน เขาเดินตรงไปนั่งประจำที่ของตัวเอง เราไม่ได้เจอหน้ากันตั้ง2 อาทิตย์ ใจคอคุณไม่คิดที่จะทักทายคู่มั่นของคุณหน่อยเหรอคะพีท มาแต่เช้ามีธุระอะไร ถ้าไม่มีธุระวันมาที่นี่ไม่ได้เหรอคะ ไม่น่าถาม ปกติก็เห็นเข้านอกออกในที่นี่โดยไม่เกรงใจใครอยู่แล้วนี่ ใบหน้าของวันวรุณบึ้งตึงเมื่อได้ยินคำพูดนั้น นี่พีทตำหนิวันเหรอ ก็แล้วแต่จะคิด เขาตอบพร้อมกับก้มหน้าก้มตาจัดการกับอาหารมื้อเช้ากลิ่นหอมกลุ่น วันได้ข่าวว่ามีนักเขียนคนใหม่มาร่วมงานกับพีทและได้พักที่เรือนหลังนี้ แทนที่จะเป็นเรือนรับรองเหมือนทุกครั้ง ใช่ ทำไมคะ จะได้สะดวกในการทำงาน แต่วันเห็นว่าผมไม่ต้องการความเห็นของใคร วันวรุณรู้สึกเสียหน้าที่ธนวัฒน์ไม่ให้ความสำคัญในตัวเธอ วันก็แค่อยากจะแสดงความคิดเห็นในฐานะคู่มั่น อย่าบอกนะคะว่าไม่ได้ เปล่าประโยชน์ เพราะผมตัดสินใจไปแล้ว แล้วเธออยู่ไหนคะ ตั้งแต่มาที่นี่ วันนี้ไม่เห็นหน้าเธอเลย ท้อยคงไม่ได้รายงานสินะ ว่าคุณยาดากลับไปกรุงเทพ ธนกิจเอ่ย ถูกเลิกจ้าง เปล่า ธนวัฒน์ตอบเสียงห้วนสั้น แล้วเธอจะกลับมาเมื่อไหร่คะ อยากรู้ไปทำไม ธนวัฒน์ย้อนถาม วันก็แค่ถามดู ที่อยากรู้ เพราะจะได้มาประกาศความเป็นเจ้าของในตัวพี่พีชใช่ไหม ธนกิจคาดเดา และก็มั่นใจว่าความคิดของเขานั้นถูกต้อง พวกเขาควรรู้ไม่ใช่เหรอคะ ว่าเจ้าของไร่แห่งนี้มีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว จะได้ไม่คิดที่จะขยับฐานะของตัวเอง วันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งพีทไปจากวันเด็ดขาด ธนวัฒน์ไม่สนใจเรื่องไร้สาระที่วันวรุณเอ่ยถึง แต่เลือกที่จะหันไปใส่ใจกับเรื่องงานแทน เขาหันไปคุยกับน้องชาย พอล เดี๋ยวนายตามพี่ไปที่โรงงาน เราจะไปตรวจดูความเรียบร้อยของสินค้าล็อตใหม่ ที่จะต้องส่งให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้ ครับพี่พีท พีทอยู่เป็นเพื่อนวันก่อนไม่ได้เหรอคะ ผมมีงานเร่งด่วนมากมายที่ต้องทำ แล้วคุณเองก็ไม่มีธุระสำคัญอะไรไม่ใช่เหรอ ไว้มาใหม่วันหลังก็แล้วกัน วันนี้ผมกับพอลคงไม่ได้กลับมากินมื้อเที่ยงที่นี่นะครับ ธนวัฒน์หันไปบอกจันทราด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ถือเป็นการปิดฉากการสนทนากับวันวรุณไปโดยปริยาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ธนวัฒน์ปฏิบัติต่อเธอเช่นนี้ เท่าที่จำได้เขาไม่เคยเห็นเธออยู่ในสายตา และไม่เคยให้ความสำคัญในตัวเธอ แต่ที่ต้องมั่นหมายกัน เพราะธนวัฒน์อยากได้ที่ดินของวันวรุณ ซึ่งอยู่ติดกับไร่ของเขาเพื่อนำมาทำเป็นรีสอร์ท วันวรุณไม่ยอมขาย แม้ว่าเขาจะเสนอราคาให้สูงกว่าราคาตลาด แต่เธอใช้โอกาสนี้ยื่นข้อเสนอให้เขา ถ้าเขาอยากได้ที่ดินของเธอ ก็มีอยู่เพียงวิธีเดียวเท่านั้น คือเขาต้องแต่งงานกับเธอ แต่งงานกันเมื่อไหร่ เธอจะไปโอนที่ให้เป็นชื่อของเขาทันที ธนวัฒน์บ่ายเบี่ยงขอมั่นหมายไว้ก่อน และบังคับให้เธอเซ็นชื่อลงในสัญญา เกี่ยวกับเงื่อนไขดังกล่าว ที่เขาให้ทนายร่างขึ้นมาอย่างรัดกุม เหตุผลที่ทำให้วันวรุณยื่นข้อเสนอให้เขาแต่งงานกับเธอ เพราะเล็งเห็นแล้วว่าความมั่งคั่งและมั่นคงของเขา จะยกระดับความมีหน้ามีตาในสังคม รวมถึงยกระดับฐานะทางด้านการเงินของเธอให้ดีขึ้น ที่ผ่านมาหญิงสาวใช้ชีวิตแบบสุขสบาย โดยไม่ได้ทำงานอะไรเป็นหลักแหล่ง แต่กลับผลาญเงินมรดกที่ได้รับจากบิดา ด้วยการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างหรูหราทำให้เงินทองและทรัพย์สินที่ได้รับมาร่อยหลอลงทุกที และนั่นทำให้เธอยื่นข้อเสนอแบบนั้นกับธนวัฒน์เพราะเป็นทางรอดเดียว ที่จะทำให้เธอใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อได้อย่างสุขสบายไปทั้งชาติ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องใด นี่ก็มั่นหมายกันมาตั้งหลายปี แต่ยังไร้วี่แววว่าเขาจะแต่งงานกับเธอ ทุกครั้งที่เธอพูดกับเขาถึงเรื่องนี้ เขาก็จะพูดบ่ายเบี่ยงเสมอมา และยืนยันที่จะขอเลื่อนการวิวาห์ออกไปโดยไม่มีกำหนด ด้วยเหตุผลว่ายังไม่พร้อม ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะพร้อม เมื่อเซ้าซี้เขามากๆ เขาก็จะลุกเดินหนีไป วันวรุณจึงต้องประกาศกับผู้หญิงที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาถึงสถานะของตนเอง อีกทั้งยังกำจัดผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธนวัฒน์ทั้งนี้เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม คุณวันจะรับกาแฟไหมคะ ไม่ดีกว่าค่ะป้าจัน อีกสักพักวันก็จะกลับแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเชิญที่ห้องนั่งเล่นดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ วันวรุณเดินตรงไปนั่งลงบนโซฟาราคาแพงที่ตั้งโดดเด่นอยู่ภายในห้องนั่งเล่น ช้อยซึ่งหาจังหวะจะเข้ามารายงานความเคลื่อนไหวของเจ้านายหนุ่มทั้งสองให้หญิงสาวฟัง ก็รีบตรงเข้ามานั่งพับเพียบข้างตัวเธอ นักเขียนนั่นมันไม่ได้โดนพีชเฉดหัวทิ้ง แต่มันกลับไปทำธุระที่กรุงเทพ แกมัวไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมาฮะนางน้อย ถึงได้ไม่รู้เรื่องนี้ คุณยาดาเธอมาอยู่ที่นี่ได้เพียง3 วันก็หายตัวไป ช้อยพยายามหาข่าวแล้วนะคะคุณวัน แต่ทุกคนต่างก็พากันปิดปากเงียบ ช้อยก็เลยไม่รู้ว่าคุณณชยาดาหายตัวไปไหน และเพราะอะไรถึงได้หายตัวไป มันกลับมาที่นี่เมื่อไหร่ แกต้องรีบรายงานให้ฉันรู้ทันทีเลยนะ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณวัน ช้อยจะรีบโทรไปรายงานให้คุณวันทราบแน่นอนค่ะ แล้วคุณวันได้ถามคุณพีทไหมคะ ว่าทำไมคุณยาดาถึงได้พักบนเรือนใหญ่ มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแกที่จะต้องมาอยากรู้เรื่องนี้ทำหน้าที่สอดแนมของแกให้ดีก็พอ ค่ะ เพื่อคุณวันแล้ว ช้อยทำเต็มที่เสมอ แกต้องจับตาดูพฤติกรรมของพี่กับนักเขียนคนนั้นไว้ให้ดีนะนางช้อย ถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล ก็ให้รีบรายงานฉันทันที ได้เลยค่ะคุณวัน วันวรุณหยิบธนบัตรใบละ 1,000 ยื่นส่งให้ช้อย ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสายลับ คอยรายงานความเป็นมาเป็นไปในบ้านหลังนี้ให้เธอฟัง นี่รางวัลของแก ขอบคุณค่ะคุณวัน ฉันจะกลับแล้ว ส่วนแกจะไปทำอะไรก็ไป ทำไมคุณวันถึงรีบกลับล่ะคะ พีทไม่อยู่ แล้วแกจะให้ฉันอยู่ที่นี่หาสวรรค์วิมานอะไรนางช้อย จะไปไหนก็ไป ถ้าคุณวันมีอะไรให้ช้อยรับใช้ก็บอกมาได้เลยนะคะ ช้อยยินดีรับใช้คุณวันเสมอค่ะ แกแค่ทำหน้าที่ที่ฉันมอบหมายให้ทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องก็พอ ฉันไปละ ณชยดาเดินทางมาที่ไร่ธนวัฒน์พร้อมกับลูกสาวและหลานชายตามที่เคยบอกไว้ เด็กๆดูจะตื่นเต้นกันมากที่จะได้ไปเที่ยวไร่ชา ชลธีอาสาเป็นคนขับรถมาส่งทุกคนที่ไร่ และมาถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ธนกิจเดินออกมาต้อนรับณชยดาและครอบครัวด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ก่อนจะหันไปสั่งลูกน้องคนสนิทของพี่ชาย ยอด ช่วยยกกระเป๋าสัมภาระของคุณยาดาลงจากรถที แต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายยังไม่ขยับตัว และยังคงยืนจ้องหน้าณชยดานิ่งนาน ก็ออกคำสั่งอีกครั้ง มัวยืนเซ่อทำไมอยู่ละยอด รีบไปขนกระเป๋าของคุณยาดาลงมาสิ ครับคุณพอล จากนั้นก็รีบกุลีกุจอเข้าไปช่วยชลธี ยกกระเป๋าสัมภาระทั้งหมดมาวางกองไว้ที่พื้น แต่ก็ยังไม่วายแอบลอบมองไปที่ณชยดาด้วยความสงสัย ยินดีต้อนรับการกลับมาครับคุณยาดา ณชยาดายิ้มให้อีกฝ่ายแทนการทักทาย เธอแนะนำให้ชลธีรู้จักกับน้องชายเจ้าของไร่ ชน นี่คุณธนกิจ น้องชายของคุณธนวัฒน์ สวัสดีครับคุณธนกิจ ผมชลธีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เรียกผมว่าพอก็ได้นะครับ สองหนุ่มสัมผัสมือกันและกัน ธนกฤตย่อตัวลงตรงหน้าเด็กๆ ยานิสาและทีคายุ ยกมือไหว้ชายหนุ่มโดยไม่ต้องให้ใครเอ่ยเตือน อาพอนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อยานินค่ะ ยานิสาตอบพร้อมรอยยิ้มที่สดใส แล้วหนุ่มน้อยคนนี้ล่ะครับ ชื่ออะไร ทีคายุครับ เป็นพี่ชายของยานิน พี่ซันเป็นพี่ชายผู้พิทักษ์ยานินค่ะ อาสั่งให้คนจัดเตรียมห้องนอนไว้ต้อนรับพี่ซันกับยานินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราขึ้นไปดูห้องนอนกันเลยดีไหมครับ คำที่ธนกิจเรียกแทนตัวเองว่าอานั้นสะกิดหัวใจของณชยดาอย่างแรง เขาใช้คำแทนตัวเองเช่นนั้นด้วยความตั้งใจหรือไม่ เขารู้ความจริงหรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่ณชยดากำลังหวั่นวิตก และต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง แต่เธอจะไม่แสดงพิรุธให้คนที่นี่จับได้เด็ดขาด ขณะที่เธอจับจ้องไปที่ธนกิจและเด็กๆ ตนเองก็ตกเป็นเป้าสายตาของใครบางคนเช่นกัน ยอด เดี๋ยวขนกระเป๋าสัมภาระทั้งหมดขึ้นไปไว้ที่ห้องของคุณยาดาด้วย กระเป๋าใบไหนเป็นของเด็กๆครับคุณยาดา ผมจะได้ให้เขาขนไปไว้ในห้องนอนของซันและยานิน ประโยคสุดท้ายเขาหันมาถามหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า คำถามเหล่านั้นทำให้ณชยาดาหลุดจากภวังค์ความคิด สองใบนี้ค่ะ เธอตอบพร้อมกับชี้ไปที่กระเป๋าของเด็กๆ ให้เด็กๆพักอยู่ห้องเดียวกับฉันดีกว่านะคะ แต่พี่พีชสั่งให้ผมจัดเตรียมห้องพักสำหรับเด็กๆไว้แล้วนะครับ ให้ซันกับยานินขึ้นไปดูห้องพักที่เราจัดเตรียมไว้ก่อนดีไหมครับถ้าพวกเขาไม่ถูกใจและยังอยากพักอยู่ห้องเดียวกับคุณยาดาค่อยว่ากันอีกที ยอดขนสัมภาระพวกนี้ไปไว้ที่ห้องพักของคุณยาดา ครับผม แล้วทำไมยังไม่ไปอีกมีปัญหาอะไรทำไมเอาแต่จ้องมองคุณยาดา ยอดไม่ได้ตอบคำถามของเจ้านายแต่เลือกที่จะย้อนถามหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า คุณเคยอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ไหมครับ นายรู้ได้ยังไงตอนที่คุณยาดามาคราวก่อนนายลากลับบ้านไม่ใช่เหรอ แล้วรู้ได้ยังไงว่าคุณยาดาเคยมาพักอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกคุ้นหน้าเธอ แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอกันที่ไหนนายจำผิดแล้วล่ะรีบขนของขึ้นไปสิครับคุณพอล คุณชนจะพักอยู่กี่วันครับ ผมคงต้องกลับวันนี้เลยครับมีงานสำคัญเร่งด่วนจะต้องรีบกลับไปทำแต่เป็นห่วงดากับเด็กๆก็เลยขับรถมาส่งที่นี่ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราจะดูแลคุณยาดาและเด็กๆอย่างดีครับ ผมต้องขอฝากพวกเขาไว้กับคุณด้วยด้วยความยินดีครับจากนั้นก็หันไปชวนเด็กๆขึ้นไปที่ห้องพัก ซันกับยานินพร้อมหรือยังครับอาจะพาขึ้นไปดูห้องพักพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ธนกฤษจูงมือยานินและซันคนละข้างให้เดินตามเขาไป ปากก็เอ่ยเชื้อเชิญสองหนุ่มสาวให้เดินตามมาด้วย เชิญทางนี้เลยครับห้องของเด็กๆอยู่ตรงข้ามกับห้องของคุณยาดา ที่จริงพวกคุณไม่จำเป็นต้องยุ่งยากจัดเตรียมห้องพักสำหรับเด็กๆเลยให้พวกเขาพักห้องเดียวกับฉันก็ได้ค่ะง่ายดี ไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ พอพี่พีทรู้ว่าคุณยาดาจะพาพวกเขามาพักที่นี่ก็สั่งให้ผมดูแลเรื่องปรับปรุงห้องนอนที่เหมาะสมสำหรับเด็กทันที เราอยากให้พวกคุณอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขครับถึงแล้วครับเด็กๆเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ธนกฤษเปิดประตูห้องนอนพร้อมกับพาเด็กทั้งสองเดินเข้าไปในห้องนั้น ว้าว เด็กทั้งสองอุทานออกมาพร้อมกันด้วยความตื่นเต้น ชอบไหมครับที่สุดเลยครับทีฆายุตอบ เขาปีนขึ้นไปกระโดดโลดเต้นอยู่บนเตียงนอนรูปรถสปอร์ตสีแดงที่เหมาะสำหรับเด็กผู้ชาย อย่างเท่เลยอะ ยานิสาเดินไปนั่งที่เตียงนอนสีชมพูหวานสำหรับเด็กผู้หญิงเตียงซึ่งถูกจัดขึ้นในสไตล์เจ้าหญิงในเทพนิยายที่มารดาชอบอ่านให้เธอฟังอยู่บ่อยๆมุ้งผ้าแก้วที่ใช้คลุมเตียงตอนที่เด็กนอนเป็นอีกหนึ่งของตกแต่งที่ทำให้เตียงนอนของแม่หนูน้อยดูเหมือนฉากในเทพนิยาย ตาของยานิสาเป็นประกายวิ้งวิ้งเมื่อได้เห็นเตียงนอนที่ถูกใจ แม่คะเตียงนี้เหมือนเตียงนอนของเจ้าหญิงในนิทานเลยค่ะณชยดาเดินตรงไปยืนข้างเตียงพร้อมกับลูบหัวของลูกเบาๆก่อนจะเอ่ยถาม ถูกใจลูกละสิ ใช่ค่ะ หนูนอนที่ห้องนี้ได้ไหมคะ แม่ไม่ได้นอนด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับซันจะดูแลน้องเอง สรุปว่าเด็กๆอยากนอนที่ห้องนี้ ได้ใช่ไหมครับ ได้ใช่ไหมคะ ได้จ้ะ เย่เย่แม่ดาใจดีที่หนึ่ง ใช่สิเพราะแม่ตามใจใช่ไหม ยานินถึงพูดแบบนี้ ถ้าแม่ไม่ตามใจ ยานินจะพูดว่ายังไงนะ ก็ต้องพูดว่าแม่ดาใจร้ายไม่รักลูก ใช่ไหมยานิน หนูน้อยพยักหน้า ก่อนจะลุกขึ้นยืนบนเตียง พร้อมกับสวมกอดมารดา หนูรักแม่ค่ะ แม่ก็รักลูก แล้วก็รักพี่ซันของลูกด้วย เด็กชายทีคายุกระโดดขึ้นไปบนเตียงเพื่อสวมกอดสองแม่ลูก ท่ามกลางสายตาของสองหนุ่ม ที่ยืนดูความรักความผูกพันของบุคคลทั้งสามอยู่ภายในห้องนั้น ไปดูห้องน้ำกันดีกว่าเด็กๆ ทำไมเราต้องไปดูด้วยครับ อาพอสั่งให้เขามาทำอ่างน้ำวนไว้ เพื่อซันกับยานินโดยเฉพาะเลยนะ รับรองว่าจะต้องถูกใจ จริงเหรอคะอาพอ ยานิสาย้อนถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น จริงครับ เราไปดูกันดีกว่า เด็กๆวิ่งตามธนกฤษไปที่ห้องน้ำซึ่งตั้งอยู่ภายในห้องนอนของตัวเอง มันเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่กว่าปกติ และมีอ่างน้ำวนจากุซซี่ทรงกลมตั้งเด่นอยู่ภายในห้องนั้น ว้าว เด็กๆร้องอุทานออกมาอย่างถูกใจพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เราลงไปเล่นได้ใช่ไหมครับอพอลได้เสมอ แต่ตอนนี้อาว่าเราไปดูห้องพักของแม่ดากันก่อนดีกว่า อยู่ตรงข้ามนี่เอง ธนกฤษชวนทุกคนไปดูห้องพักของณชยาดา พวกคุณไม่น่าจะต้องเสียเงินมากมายเพื่อจัดเตรียมของพวกนี้ให้เด็กๆเลยค่ะ ฉันรู้สึกเกรงใจพวกคุณจริงๆ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับคุณยาดา ผมกับพี่พีทมีความเห็นเหมือนกัน เราอยากให้ซันกับยานินอยู่อย่างมีความสุข ตลอดระยะเวลาที่คุณต้องทำงานที่นี่ เราเต็มใจครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าคุณและเด็กๆต้องการอะไรเพิ่มเติมขอเพียงบอกมา เราจะจัดการทุกอย่างให้พวกคุณตามที่คุณต้องการ ขอบคุณมากค่ะ ห้องของเราสวยกว่าห้องนี้อีกนะยานิน ใช่เลยพี่ซัน แต่แม่ดาจะเหงาหรือเปล่า ที่เราสองคนไม่มานอนด้วย คืนไหนเราเบื่อ ก็ชวนกันมานอนที่ห้องนี้ก็สิ้นเรื่อง เตียงของนาดากว้างมาก พอที่จะให้เราสามคนมานอนซุกตัวอยู่ด้วยกัน แบบนี้ดีไหมยานิน หนูน้อยยานิสาพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของพี่ชาย หลังจากนั้นทุกคนก็เดินกลับลงมาส่งชลธีที่รถ ให้ชนทิ้งรถไว้ให้ดาใช้ตอนอยู่ที่นี่ดีไหม ไม่ต้องหรอกชน ดาคงไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วถ้าต้องการออกไปซื้อของให้ซันกับยานินจะทำยังไง ไม่ต้องห่วงนะครับคุณชน ถ้าคุณยาดาอยากพาเด็กๆออกไปไหน ผมจะสั่งให้คนขับรถไปรับไปส่ง ผมสัญญาว่าเราจะดูแลคุณยาดาและเด็กๆทั้งสองคนเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ ชลธีย่อตัวลงตรงหน้ายานิสาพ่อชนกลับก่อนนะครับ ยานินต้องเป็นเด็กดีห้ามดื้อกับแม่ดารู้ไหม ยานินเป็นเด็กดีเสมอ แม่หนูน้อยตอบก่อนจะสวมกอดชลธี น้าชนไม่ต้องเป็นห่วงยานินกับน้าดานะครับซันจะดูแลอย่างดีเลยครับ ดีมากหนุ่มน้อย เดินทางปลอดภัยนะชน ดาเองก็เหมือนกันนะ ดูแลตัวเองดีๆ ถ้าคุณธนวัฒน์รังแกดาอีกแล้วก็รีบโทรบอกชนเลยนะ ทำไมคุณชนถึงพูดแบบนั้นล่ะครับ พี่ชายคุณเคยลวนลามดาต่อหน้าผมมาแล้วครั้งหนึ่ง พี่พีทน่ะเหรอครับ เคยลวนลามคุณยาดา เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าครับ ไม่ผิดหรอกครับ ผมเห็นด้วยตาของผมเอง ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่พีทจะทำอย่างที่คุณชนพูด ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนั้น รีบไปเถอะชนก่อนที่จะค่ำยิ่งไม่ค่อยชินเส้นทางอยู่ด้วย ณชยาดาพูดตัดบทชลธีโบกมือให้ทุกคนก่อนจะเดินไปขึ้นรถและขับออกไป เข้าบ้านกันดีกว่าจะเด็กๆ ทีฆายุจูงมือยานิสาเดินขึ้นบันไดเพื่อเข้าไปในตัวบ้าน โดยมีผู้ใหญ่ทั้งสองเดินตามไปด้วย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่พีทเคยลวนลามคุณ เรื่องมันผ่านไปแล้วค่ะ อย่าไปฟื้นปล่อยหาตะเข็บเลยนะคะ ถึงพูดไปก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นคำตอบของณชยดาที่ตอกย้ำว่ามีเรื่องราวเช่นนั้นเกิดขึ้นจริง สร้างความประหลาดใจให้ธนกฤษได้ไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาธนวัฒน์ไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างที่สองหนุ่มสาวกล่าวถึงให้เห็นมาก่อน ทำไมถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ เรื่องนี้น่าจะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้ ความสนุกของ EP นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ EP หน้ามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อธนวัฒน์กับยานิสาได้กลับมาพบกันอีกครั้งณชยาดาจะมีปฏิกิริยาเช่นไร เมื่อรู้ว่าคุณลุงใจดีของบุตรสาวคือธนวัฒน์คลิปหน้ามีคำตอบค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ